สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกมคุณยายจูบนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมผีที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ คือเป็นเกมผีที่เอ่อสยิวมากกว่าสยองนะคะ เพราะว่าคุณยายแกนะคะ จะเดินมาจูบเราค่ะ และที่สำคัญคือคุณยายแกมีหลายบ้านมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะแต่ว่าเราจะมาเล่นขายขำเฮ้ยคุณยายมาแล้ว แอบแอบแอบ ก็เกมนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณยายเจอเราเมื่อไหร่คุณยายก็จะจุ๊บเราเลยนะคะ ก็ มัน ไม่ได้น่ากลัวแบบสยองแต่มันน่าสยิวนะคะ คุณยายน่าจะโรคจิตแน่ๆเลยอะอยู่ดีมาจูบเราอะโอเค เดี๋ยวเราออกไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณยายน่าจะไปเรียบร้อย ขอนั่งแป๊บนึงแล้วก็สำรวจ โอเค ตอนนี้เราเห็นกุญแจแล้วนะคะ กุญแจอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะทำการหยิบ หยิบเร็ว โอเค เอาเฮ้ยเฮ้ย คุณยายมาแอบก่อน ก็เราที่ประตูที่คุณยายเข้ามานะคะ คือประตูที่จะออกไปห้องข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรา ต้องเก็บกุญแจก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณยายออกไปหรือยัง โอเค น่าจะออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือไม่ก็เข้าห้องตรงนั้นไปแล้ว โอเค ดังขนาดนี้คุณยายน่าจะมาแน่นอน เดี๋ยวขอแอบ ได้ยินเสียงฝีเท้าแล้ว โอเค เสียงประตูดัง แต่ว่าคุณยายออกมาดูแล้ว แล้วก็เราฟังอีกทีนึง เฮ้ย โอเค ออกไปแล้ว เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ออกไปสักทีสิ โอเค คุณยาย เจอเราแล้ว โอเค แอบ ก็คือถ้าเราออกไปข้างนอก ก็ยังจะมีเจ้าตูบอยู่ตัวหนึ่งนะคะ มันก็จะพยายามแบบคอยแบบ ช่วยเจ้านายเห่าเราอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องพยายามระวังนิดนึง จะบอกว่าขออนุญาตไม่เปิดเสียงดังนะคะ คือดนตรีมันน่ากลัวมาก ปกติก็กลัวคุณยายอยู่แล้ว จะต้องมาฟังเสียงดนตรีน่ากลัวน่ากลัวอีก โอเค คุณยายน่าจะออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยินเสียงประตูเมื่อกี้ โอ้ย เฮ้ย ตกลงจะออกหรือไม่ออกเนี่ยคุณยาย ขอสักอย่างเถอะ คุณยายบัก โอเค เดี๋ยวคุณยายเข้าไปตรงนั้นแล้ว ขอ ขอได้ไหม เราต้องหยิบอันนั้นออกก่อนอ่ะ มันบังกุญแจอยู่ อ่ะๆเดี๋ยว รีบหยิบโยนเลยแล้วกัน นี่ไง โอเค เดี๋ยวแอบ ตรงนี้ในห้องนี้นะคะ มีลิ้นชักด้วย แต่ว่าเราจะไม่เปิดนะคะ เพราะว่าในลิ้นชักเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ฮะ เมื่อกี้คุณยายพูดอะไรนะ ช่างเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก เสียงเดินดังมาก โอ้โห ซียูโอ้ยเฮ้ย โอ้ยแล้ววันนี้เมื่อไหร่จะได้ออกไปสักทีเนี่ย ไม่กล้าออกไปเลยอะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอากุญแจสีเขียวด้วยนะคะ เพราะว่ากุญแจสีเขียวมันจะทำให้เราเข้าได้หลากหลายห้องมากในบ้านหลังนี้ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่ากุญแจทางออกเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ประตูทางออกเนี่ย ประตูทางออกของบ้านหลังนี้ หยิบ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  หยิบเร็ว โอ้ย คุณยายจะมาอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามาแล้วนะ ขอเดินเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเสียงเดิน เฮ้ย มันติด เฮ้ยเฮ้ยแอบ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 โอเค โอ้ย ตกใจยาย ป่านนี้แล้วเราก็ยังไม่ได้ออกไปสักที โอเค คุณยายน่าจะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อุ้ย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  คือการไอ คุณยายเป็นโควิดหรือเปล่าเราอะ ออกไปแล้ว โอเค เราจะไปแล้วนะคะทุกคน คุณยายไอด้วยทุกคน คุณยายเป็นโควิดแน่เลย เราเข้าห้องไหนเราก็ต้องปิดประตู โอเค ตรงนี้ก็จะมีกุญแจสีเขียวนะคะ อุ้ย เดี๋ยวแอบก่อน ห้องนี้มันไม่มีที่แอบ ไม่มีเสียงฝีเท้า เปิด อุ้ย ได้ยินเสียงประตู คุณยาย โอ้ย อย่ามาห้องนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค น่าจะไปแล้ว ก็ในห้องนี้ ก็ในห้องนี้นะคะ จะเห็นประตูอยู่ใช่ไหม แต่มันต้องการกุญแจ ซึ่งไม่ใช่สองดอกที่เราได้มาแน่นอน จะเปิดประตูเลยนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามาในห้องนี้นะ โอ้ย มันน่ากลัวมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูแล้วกัน เฮ้ย เห็นแล้ว อย่ามา อย่ามา ไปทางนู้น ไปไปไป เออไม่เอา ไม่เล่นแบบนี้ คุณยาย ฉันยอมให้ตีเลย ตีให้ตายดีกว่าจุย โอ เค ได้ยินเสียงประตู เดี๋ยวคุณยายก็จะไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น่าจะไปแล้วนะ ก็เราจะหาทางไปห้องนั้นได้ยังไงอะ ตรงประตูทางออกน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขอลดเสียงนิดนึงนะ กลัว กลัวเสียงเพลงมาก แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้ยินเสียงคุณยาย แต่ไม่ฟังดีกว่า โอเค เราจะแอบ ไม่ชอบเกมแบบนี้เลยอะ แต่ว่าเห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเอามาเล่นให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่คาดหวังว่าเราจะได้ออกจากบ้านของคุณยายนะคะ คาดหวังให้ได้มาเจอคุณยายเฉยๆก็พอไม่ต้องออกไปหรอก อยู่และบ้านหลังนี้ไม่ต้องออกไปหรอก โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกดีไหมอะ ไปเลยละกัน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคเราจะ ใจกล้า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 นี่ไง อีตูบแกเห่าทำไม แกไม่ต้องตามไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องเห่าหรอกลูก ไม่เป็นไรลูกเกรงใจลูก <laughs> ต้นโอเค โอ้ยเสียงหอนนี่คือแบบเฮ้ยตรงนั้นมีกุญแจ คุณยายรีบไปเถอะอย่าอย่ารอดหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยอย่ารอดเลยขอร้องล่ะ เออไปเถอะไปเถอะไม่มีอะไรหรอก เลยไปเลยอีตูบแกอย่ามานอนตรงนี้นะออกไปเลย ออกไปไปไป ไปแล้ว แต่ถ้าออกไปนี่ตูบมันจะเห่าเราไหมเนี่ยมันน่าจะหลับไปแล้วแต่ว่ารอให้คุณยายไปก่อนดีกว่า คุณยายน่าจะไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว อ้าย ดูดูเสียงมันเห่า เห่าดังขนาดนี้ได้ยินไปถึงปากซอยเลยเนี่ย แต่เราจะไปเอากุญแจได้ยังไง โอ้ยอีพวกนี้นี่ออกไปสักทีเถอะ คุณยาย ไปก็เห่ากูอีกสินะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เอ้ยอ่ะไปไปเผชิญหน้า เราจะออกไปเผชิญหน้า ไปจูบ <laughs> โอ้ วันที่สาม โอเคเมื่อกี้ออกไปได้แล้ว แต่ว่าไปติดที่ไอ้ตูบนั่น แล้วก็ห้องที่เราไปทุกคนมันมีกุญแจอยู่เดี๋ยวครั้งนี้เราต้องเอาให้ได้เลย ไอ้ตูบนี่เราต้องหาทางจัดการมันน้อยมันช่วยเจ้านายของมัน ฮึม ฟ้าไม่ยุติธรรมเลยให้เรามาเจอไอ้ผีบ้าเนี่ย ทั้งคนทั้งหมาพอๆกันเลย เราจะออกไปได้ยังไงอะ ฟังขออนุญาตฟังเสียงแป๊บนึง โอ้ดนตรีมันร้อนมากเลยอ่ะ ขอลดเถอะ ไม่ต้องฟังหรอก เอ๊ะ ดูเหมือนว่าคุณยายจะยังไม่มานะ เราไปเปิดดูไหม ไปไหม ไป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  โอเค เราไปด้วยกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่งก่อน ยาย อุตส่าห์เปิดประตูต้อนรับขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะรอให้คุณยายเดินมาที่ประตูนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปในประตูนั้น โอเค เฮ้ย ไรวี่แววแฮะ อ่ะ ไปเลยแล้วกัน มาแล้วจ้า มาแล้ว คุณยาย อุ้ย อีตูบ เจอมึงอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แย่แล้วกู <laughs> ขอโทษจ้า ช่วยด้วย ติดอยู่ในบ้านหลังนี้ ทั้งเจ้านายทั้งหมามันโรคจิตกันหมดเลย ตายแล้ว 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 เออ เข้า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  ห้องเดิมนั่นแหละ เออ แอบก่อน เฮ้ย โอ้แล้วดูมันเห่า มันจะเห่าให้หมาทั้งซอยมาเลยหรือไงเนี่ย ทำไงดีอะ ออกไปเลยแล้วกัน ไม่กลัวหรอก แกอีแค่คุณยายจูบ ไม่กลัว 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 โอเค ไป ออกไป โอ้โห นอนเฝ้าเลย นอนเฝ้าเลย ไปเลย โอ้โห ไม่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 เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวเราต้องรอก่อนหรือเปล่าอ่ะ แล้วมันมานอนเฝ้าขนาดนี้เราจะไปยังไงเนี่ย โถ่ย ปัญหาของอุปสรรค เออ อุปสรรคในตอนนี้ก็คือ มีหมามานอนเฝ้านั่นเองนะคะ พักดีดีนักเนาะหมานี่ ทำไมหมาฉันไม่เป็นงี้บ้างอะ โอเค น่าจะไปกันแล้ว แต่ว่าหมาน่าจะยังไม่ไป นี่ไง นอนอยู่นี่ ไปเลยละกัน เห่าก็เห่าเถอะ ไม่กลัวหรอกจ้า มาเลย มาเลย ทั้งชีวิตฉันอะเคยเจอผีมาแล้ว จะที่ไหนล่ะ เอ้ย อันนี้ต้องใช้กุญแจ ชิปแล้ว เราจะไป เออ ประตูนี้เข้าได้ โอเค แอบตรงนี้ก่อน เราไม่ได้ปิดประตูด้วยนะปัญหาน่ะ เดี๋ยวไปปิดก่อน ปิดครับ ปิด ขออนุญาตนะครับ ก็ค้นหากุญแจ เฮ้ย อันนี้คือกุญแจอะไรอะ เก็บไว้ก่อน แม่สอนไว้ โอ้โห ตรงนี้ไปไม่ได้ด้วยอะ ต้องออกไปใช่ไหมเนี่ย แล้ว แล้ว แล้วประตูนั้นน่ะ เออ แล้วตอนนี้มีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตนะครับ เปิดไม่ได้ด้วยอะ เออ เราจะไปยังไงอะ เราต้องออกไปใช่ไหม ขออนุญาตนั่งนะครับ ขออนุญาตนั่งออกไปแล้วณบัดนี้ เอ๊ะ ตรงนี้มีทางไปอีกไหมนะ ไม่น่ามีแล้วแหละ ขออนุญาตส่องแป๊บนึง โอ้โห ปิดเถอะ ไป เข้าใต้เตียง ไป สองก่อน โอ้แล้ววันเออวันนี้ขออนุญาตไม่ออกจากบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็จะอยู่ถาวรเลยค่ะทุกคนอุ้ยตรงนั้นคุณยาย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  เฮ้ยตกใจหมด ออกมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง คุณยายเห็นเรานะแต่ว่าทำไมไม่มาน่ะสำรวจการสำรวจบ้านนี้คือยากมาก ขออนุญาตส่อง โอ้โหแม่งนอนเฝ้าเลย ไม่ดีนะลูกแบบนี้ขออนุญาต แอบแป๊บนึงปิดประตู โอ้โห ออกไปเลยแล้วกัน เห่าก็เห่าเถอะครับ เออฮะวันที่สี่แล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอย่างน้อยก็ได้กุญแจมาแล้วดอกอืม อุ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเราจะลองเอากุญแจดวงนี้นะคะไปเปิดดูไหมว่าแถวๆนี้เนี่ยมีห้องอะไรให้เราเปิดได้บ้าง เฮ้ยเสียงหัวเราะน่ากลัว โอเค คุณยาย ไปแล้วนะโอ้ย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  เข้ามาแล้ว อาม่าเอ้ยจะมาเล่นเกมเพื่ออะไรเนี่ยถ้าเรามัวแต่กลัว เราจะเล่นเกมนี้เพื่ออะไรถ้าเรามัวแต่กลัว ก็เล่นเพื่อความสนุกเฉยๆนะคะเราไม่ได้เล่นเพื่อหวังแบบชนะโอ้โหออกจากบ้านไป ออกไปเลยแล้วกันไปแล้วครับไม่กลัวแล้วครับซะที่ไหนล่ะครับกลัวเหมือนเดิมละครับ เออเอ้ยทางนี้ทางตันขอแอบแป๊บนึงแอบทางนี้ก่อนแล้วกันเอ้ย อีหมานี่ เดี๋ยวเถอะแม่จะฟาด แม่จะฟาดให้สักวัน แม่จะฟาดสักวัน เดี๋ยวเถอะอย่าให้ฉันมีโอกาสออกไปได้ฉันจะแจ้งเออเขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะเออที่มันเออจับหมาเออไม่รู้เลยเออฉันแจ้งอ่ะเออฉันจะแจ้งเขามาจับแกอ่ะเออมีปัญหาไหมเออตรงนี้มีประตูลืมไป หยุดเห่าสักทีเถอะแม่ขอร้องละลูกนะ ปิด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 เออ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้เลยสักทางเดียว ทำไงล่ะเนี่ย ทางของเรามีทางเดียวนั่นก็ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์บ่เฮ้ย เออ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  ออกมาแล้วกัน เลิกเห่าสักทีเถอะลูกแม่ขอร้อง ปะปะปะเปิด คุณยาย <laughs> อย่านะ อย่าเชียวนะ อย่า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  โอเค ออกไปเลยละกัน ออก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 โอ้โห แบบนี้ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย ก็ได้สิ อย่าล็อก เอ้ย ลูกเอ้ย เจ้าจะมาล็อกอะไรตอนนี้แม่รีบอยู่ เข้าใจไหม ฮะ อุ้ย ตรงนี้มันทางเดิม เออ มีทางอื่นอีกไหมเนี่ย โอ้ย ไม่มีแล้วอะ แอบ ไอหมานั่นหวังว่าจะไม่ตามมาใช่ไหม ไม่หรอกมั้ง ตรงนี้ไม่มีทางไปแล้วว่าทำไงดีอะ เออ ส่อง ขอส่อง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อยู่ไหนอะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออ ดีแล้วไม่ตามมา แล้วประตูทางออกมันอยู่ไหนอะ ใช่ ใช่ประตูนี้ปะ เฮ้ย มันมีทางไปด้วยอะ แต่ว่าเราจะไปยังไงอะ ปัญหาของเราก็คือเราจะไปทางนี้ได้ยังไงกัน มันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ เฮ้ย เสียงหัวเราะมาแล้วว่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ไขปริศนาในเกมนี้ไม่ได้นะคะ คือก็เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้หวังว่าจะออกจากบ้านอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย